เอาตัวเราเป็นใหญ่อย่าไปฟังเขาเจ้ามัน อั่น บุญวาสนามันบ่คือกันเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะเฮ็ดนำกันน่ะเป็นหยังคนเบิ่งบ่เท่ากันก็จั่งซี้ล่ะมันเป็นนำบุญนำวาสนาคือกันเดะเฮ็ดอันหมู่นี้ก็ดาย ผู้ลางคนเฮ็ดจนพอแรงก็บ่มีคนเบิ่งก็มี ผู้ลางคนก็เต้นจนพอแรงก็บ่มีคนไปเบิ่งก็มี เจ้าก็โชคดีตั่วเต้นซื่อซื่อคนเบิ่งเป็นแสนแหมเอ้า โชคดีตั่วนั้นน่ะ ข้อยยังว่าโชคดีคักข้อยยังเอาไปเว้าช่องนั้นช่องนี้อยู่ป้าเดือนว่า อั่นไปเบิ่งช่องคุณดาเด้อพี่น้องเอ้ย เลาเต้นซื่อซื่อคนไปเบิ่งเลาว่าซั้น เป็นแสนแสนก็ยังได้ ผู้ลางคนเต้นจนพอแรงก็บ่มีได้เป็นแสน อันนี้เจ้าโชคดีเติบตั่วนี้ถือว่า อั่น อั่น บุญวาสนาอยู่ตั่วนี้ ถูกตากรรมการอยู่ เดี๋ยวอีก อั่น แฮ่งแฮ่ง อั่น เราอันนั้นเท่าใด อั่น เปิดการมองเห็น พี่ยูแฮ่งดันคัก เขาดันเด้อพี่น้องอย่าว่าเขาบ่ดันเด้อเขาดัน พี่ยูเขาดันแต่ช่องป้าเดือนก็ยัง เขายังดัน ช่องป้าเดือนก็ยังดันแต่ก่อนนี้ก็ดันว่าซั้น คุมื้อก็ดันอยู่คือเก่าล่ะ เราบ่ต้องอันนั้นก็มีคนมา ของป้าเดือนก็มีคนมาให้ ได้ใกล้สิพอ อั่น หมื่น หมื่นสองแล้วล่ะ รึแม่นหมื่นสองแล้วบุรึ หมื่นสองแล้วติป่านนี้ หมื่นสองแล้วป้าเดือนน่ะ หมื่นสองใกล้สิเข้าหมื่นสามแล้ว ก็สิเอาไปเอามา อั่น เขาก็สิดันจนเราได้ พู้นล่ะ ดันไปเรื่อยเรื่อยล่ะพี่น้องก็ขอบคุณเด้อพี่น้องมาช่วยยู้ช่วยดัน อืม บ่แม่นจั่งใดเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเจ้าก็รู้เองดอก เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเอาโลด ถ้าพอได้พิณมาได้อันนั้นกลอกมา บัดเห็นเงินบัดสิว่า โอ้ย ดีใจบักคักเลย แต่ป้าเดือนได้เงินส่ำนี้ป้าเดือนยังดีใจอยู่เนาะ มันรายได้เข้ามันดีกว่าเราเล่นโทรศัพท์ซื่อซื่อเดะล่ะ ยังมีโอกาสห่าลางเที่ยเกิด อั่น ถูกตากรรมการคลิปปังคลิปเดียวก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วพี่น้องเอ้ย เชื่อป้าเดือนโลด พี่ยูเขาดันเราอยู่ ลองไปเบิ่งช่อง อั่น ที่เขาเจ้าเฮ็ดแหน่ เขาเจ้า อั่น ปังเขาเจ้าได้เงินสร้างเรือนหลังคาวอีเลิ้ง เราก็อย่าไปเบิ่งช่อง อั่น ที่มัน อั่น เฮ็ดให้เราท้อติล่ะ ป้าเดือนพู้นไปเบิ่งช่องใหญ่ใหญ่เขาพู้น <chuckles> ช่องละสิบล้านป้าเดือนก็ไปเบิ่ง <chuckles> ไปเบิ่งแนวทางเขาเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งค่อยปัง เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งค่อยนั่น ป้าเดือนก็ไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยช่องน้อยน้อย เราก็ไปอยู่ <coughs> ช่องห่าลางช่องก็เขาเจ้าก็บ่ไปบ่มา คือป้าเดือนจั่งซี้ล่ะเห็นบ่นี่ ขึ้นช่องก็บ่ไปบ่มาบ่ทันผ่านอยู่นี่บ่ทันได้ส่งงานพี่ยูจักเที่ยอยู่นี่ แต่ส่งงานพี่ยูก็บ่ได้ส่งกันผ่านมาปี ปีสองปีแล้วเนี่ยเข้าปีที่สองแล้วยังบ่ทันส่งงานพี่ยูอยู่ยังบ่ท้อยังสิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยอยู่เฮ็ด อั่น เฮ็ดคลิปลงเฮ็ดคลิปลงเฮ็ดคลิป short เฮ็ดคลิปยาวลงเฮ็ดคลิปลงมื้อคันได้มื้อละ อั่น คลิปยาวมื้อละ อั่น เจ็ดคลิปแฮ่งสิดีหลายคลิปสั้นลงชั่วโมงต่อชั่วโมงแฮ่งดีหลายเขาแฮ่งมักแรงเขามักคนขยันพี่ยูเขามักคนขยันคักคือหยังหนิเฮ็ดโลดเฮ็ดเขาก็ดันคือเก่าหั้นล่ะเขาดันเราห่าลางช่อง อั่นลางช่องเฮ็ดทีหลังป้าเดือนซ้ำเขาได้ยอดซับเป็นแสนเป็นล้านห่าลางช่องป้าเดือนเห็นน่ะบ่บางช่องป้าเดือนไปเบิ่งเขาได้ล้านกว่าคันเรามี อั่น เอฟ ซี แน่นหนาแล้วมันบ่ยากดอกเฮ็ดหยังลงไปคนก็เบิ่งคือเก่าหั้นล่ะแต่ได้เงินกับได้เงินคัน เอฟ ซี แน่นหนาแล้วบ่ยากจักเม็ดแต่ได้เงินกับได้เงินล่ะบัดนี้ <coughs> พี่ยูเขาก็สิช่วยดันเราแต่ได้กับได้ <coughs> โอ๊ยเสลดพันคอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลา อั่น พิณมา อั่น เวลา อั่น โตเงินมาเจ้าสิหมั่นนะได้รายได้เข้าคุเดือนคุเดือนแฮ่งสิหมั่นแรงบัดนี้แฮ่งสิอันนั้นคันได้รายได้หลายแฮ่งสิหมั่นคักดีบ่ดีลืมฮอดขายของซะได้บุลืมฮอดขายของ <coughs> พากันขี่รถผัวกับเมียไปหา ไปหาเฮ็ดนั่น